เนี่ยผู้ชมครับวัวตัวนี้ก็คือวัวบราห์มันตัวผู้นะผู้ชมครับ มีคนมาขอซื้อแล้วหมื่นเก้าถูกต้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะผู้ชมครับวัวไทยบ้านมาขอซื้อหมื่นสองเนาะ
ใช่
ราคาแตกต่างกันชัดเจนแล้วนะคุณอาเนาะเนี่ยผู้ชมครับไอตัวกลางเนาะวัวบรามันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้กี่วันนะ
มันสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะ เนี่ยตัวนี้สิบห้าวันนะผู้ชมครับตัวหลังกี่วันนะ
นี่สองเดือนแล้ว
สองเดือน ตัวหลังเป็นวัวไทยบ้าน
ใช่
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชม คอกวัวบ้านๆจริงผู้ชมครับที่คุณอาเขามีแนวคิดว่าเขาอยากจะปรับเปลี่ยนสายพันธุ์วัวนะผู้ชมผู้ชมครับจากวัวไทยบ้านเป็นวัวที่มีโครงสร้างดีๆเป็นวัวบรามันวัวชาเล่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวครับว่าเขาจะมีความ มีความคิดแล้วก็แนวคิดยังไงครับสวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
อันนี้บ้านเลขที่เก้าบ้านดูหัวนาครับ
ตำบล
คนประดูเบอร์ธรรมชาติประสลินครับ
อำ คุณอาชื่ออะไรครับ
หอดำรงชัยครับ
ดำรงชัยคุณอามีเบอร์โทรไหมครับ
ครับ มีครับศูนย์หกห้าเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งศูนย์สองสี่
เบอร์ สามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆครับไปชมกันอันนี้คือพื้นที่ที่เราเก็บฟางเก็บหญ้าเนาะ
ใช่ใช่
สังเกตนะผู้ชมครับว่า ฟางก็เยอะสมควรเยอะระดับหนึ่งเลยเนาะ
สองร้อยกว่าก้อน
สองร้อยกว่าก้อนอันนี้เป็นหญ้าอะไรครับนี่
อันนี้ยาหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอล
เฮ้ยนั่นไงยาเนเปีย
หญ้าเนเปีย
อันนี้นี่ยาลูซี่
หญ้าลูซี่มีสามหญ้าเหรอ
โอ้ผลมัน
มีหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าลูซี่แล้วก็ เนเปีย
เนเปีย
ในความรู้สึกของเราเนี่ยหญ้าสามชนิดเนี่ยตัวไหนวัวกินดีที่สุดครับ
ยาหวาน
หญ้าหวานทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็มันหวานไง
จริงเหรอครับอ๋อ
จริงยาหวานขนาดไก่ยังกิน จริง
<laughs> ไก่กินได้เหรอ
สับให้ไก่ไก่กินไม่เหลือ
อ๋อ
จะมีเครื่องบดยิ่งโอ้โหสบายเลยใช่ยิ่งดีเลย
ยิ่งดีเลยใช่ไหมครับ แสดงว่าหญ้าหวานเนี่ยไก่กินดี มันหวานเนาะวัวก็กินดีด้วย
ไม่หวาน ใช่
เคยเอาหญ้าเนเปียให้วัวกินไหมครับ
กินแต่ว่าในเปียเราไม่ใช่ในเปียพันธุ์นั้นไงมันเลยทำมันจะแข็งหน่อย
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่เราเก็บฟาง
ใช่ครับ
ฟางแค่นี้พอไหมครับคุณอา
ผมมีสองกองให้กินทุกวัน
ยังไงนะครับ
มันมีมีมีสองกองไงให้มันกินทุกวันมันเหลือแค่กองเดียว
อ๋อ
ตอนเย็นเขาก็เอาฟางให้กิน
<laughs> อ๋อตอนเย็นเขาก็เอาฟางให้กิน ผู้ชมครับบริเวณนี้คือพื้นที่ที่ปลูก หญ้ากับที่เก็บฟางนะผู้ชมครับ บริเวณด้านนู้นคือพื้นที่ที่คุณอาเลี้ยงวัวนะผู้ชมครับสังเกตนะผู้ชมครับว่าคอกวัวเป็นคอกวัวบ้านๆเลยนะผู้ชมครับอันนี้เป็นคอกวัวของญาติพี่น้องที่เอามาฝากเลี้ยง
ยังไม่ได้ปรับปรุงคอกเลยแค่
ยังไม่ได้ปรับปรุงคอกเลยนะ
ลอง
ส่วนคอกนี้ก็คือคอกที่คุณอา เป็นคอกของคุณอาเองเนาะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม
ใช่
วัวด้านนั้นแล้วกัน มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
รวมแล้วทั้งหมดสิบตัวตัวเล็กตัวใหญ่
สิบตัวตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
ตอนนี้เราเลี้ยงวัวมา เราอยากจะทำอะไรกับวัวบ้างครับตอนนี้
อ๋อจะแบบจะค้นดูว่า
อ๋ออยากจะขุนทำอะไรทำให้เราถึงอยากจะขุนวัวขายครับนี่
มันจะได้ราคาสักหน่อย
อยากลองดู
ใช่
เคยเคยขุนมาก่อนแล้วหรือยังครับ
ยังยัง
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกนี่ก็ต้องเลี้ยงดูว่าจะขุนดูสัก
อ่า
สามสี่เดือนว่ามันจะตกเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะอ้วนไหม
ครับผมผู้ชมครับก็คือนี้คือครั้งแรกเลยครับที่อยากจะขุนวัวขาย วัวก็เป็นวัวเพศผู้ตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เคยมีความรู้มาก่อน
ไม่เคย
แล้วให้มันกินอะไรบ้างครับตอนนี้
ทีนี้ก็ปล่อยตามทุ่งหมดแหละก็กินฟางกินหญ้านั่นแหละ
อ๋อกินฟางกินหญ้าแค่นั้น
ครับใช่ตอนนี้ก็ซื้ออาหารมาให้กินแค่ วันละถ้วย
โอ้ซื้ออาหารให้กินเอาด้วย
ผสมลำ
ผสมรำ
ใช่
แต่ให้ไม่ให้มันกินยังครับวันนี้
ย่างเลยเป็นอาหารให้อาหารไก่
อ่า อ๋อให้อาหารไก่
ยังไม่เสร็จ
งัวอันนี้เป็นวัวไทยบ้านหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ลูกบามันแล้วเนี่ย
อ๋อ
ตัวเล็กอะ
แม่นี่เป็นวัวไทยบ้านเนาะ
ใส่บ้านนะ
ลูกผสมวัว
บามันนะ
บรามันผสมหลอดผสมตัว
เริ่มตัว
ผสมตัว แต่ว่าต่อไปวัวของเราก็จะมีโครงสร้างที่
ใช่
ใหญ่ขึ้นใช่ไหม
จะปรับโครงสร้างแล้วนี่ชาเล่นั่นไงสีขาวเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็ลูกชาเล่
ผู้ชมครับคือวัวที่เนี่ยผู้ชมครับเป็นวัวไทยบ้านนะคุณอาเนาะแล้วคุณอาก็ผสม
ปรับปรุงสายพันธุ์
ปรับปรุงสายพันธุ์เราไปดูที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าไง
ก็ศึกษาใน YouTube แล้วเปิดดู
อ๋อ
เขาก็จะเปลี่ยนจากวัวไทยบ้านเป็น ปรับพันธุ์ขึ้นมาใหญ่หน่อย
อ๋อโอเคผู้ชมครับ
นู่นก็นู่นกับบรามันนู่นสีขาว
ครับผม คือไอ้ตัวนี้คือผลผลิตของชุดแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็คือวัวไทยบ้านนี้เลย
ใช่
แล้วก็เพิ่งผสมมาเป็นวัวตัวผู้ตัวนี้ตัวแรกที่จะขุนขาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคนะผู้ชมผู้ชมครับไอ้ตัวกลางเนาะวัวบรามันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้กี่วันนะ
มันสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะ เนี่ยตัวนี้สิบห้าวันนะผู้ชมครับตัวหลังกี่วันนะ
นี่สองเดือนแล้ว
สองเดือน ตัวหลังเป็นวัวไทยบ้าน
ใช่
ไอตัวเมื่อกี้คือตัวผสมวัวบรามันมา
สม สมวัวประมาณ
ไอตัวหน้าล่ะวัวอะไรฮะ
วัวบ้านเนี่ย
วัวบ้านเหมือนกันอันนั้นกี่กี่ปีกี่เดือนแล้วนั่น
เดือนหกเดือนแล้วมั้งใช่
หกเดือนโอ้ผู้ชมครับแสดงว่าการผสมวัวถ้าเราผสมวัวเชื้อดีๆพันธุ์ดีๆเราก็ได้วัวที่มีโครงสร้างใหญ่เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้เห็นกับตาเลยเนาะเนี่ยผู้ชมครับ
เห็นเลย เป็น
เนี่ยผู้ชมครับวัวตัวนี้ก็คือวัวบรามันตัวผู้นะผู้ชมครับ มีคนมาขอซื้อแล้วหมื่นเก้าถูกต้องนะครับ ส่วนตัวนี้นะผู้ชมครับวัวไทยบ้านมาขอซื้อหมื่นสองเนาะ
ใช่
ราคาแตกต่างกันชัดเจนแล้วนะคุณอาเนาะอ๋อ
แต่การเจนมันจะลองขุนดูนะสี่เดือนนะ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของการอยากจะลองขุนดู
ใช่ก็เลยเอาพันธุ์ดีๆมามาทับไว้ทับไว้
อ๋อ แสดงว่าต่อไปนี้วัวของเราก็จะมีโครงสร้างที่ดีขึ้น
ดีขึ้น
อันนี้เขาเรียกการปรับปรุงสายพันธุ์ถูกต้องไหมครับ
ปรับปรุงสายพันธุ์
แสดงว่ามันเป็นเส้นทางให้เราได้เดินต่อเนาะ
ใช่
เนี่ยผู้ชมครับ เราไม่ต้องหาวัวดีๆมาเลี้ยงก่อนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องแล้วครับเปลืองมีทุนเอาพ่อพันธุ์ดีๆมาทับเอา
คือเราไม่มีทุน เอาวัวพ่อพันธุ์ดีๆมาทับเอา
ใช่ มันก็ออกมาเป็นเนี่ยเป็นบราห์มันแล้วนะ
เนี่ยนะผู้ชมครับอ่ะคุณคุณอามาใกล้ๆผมครับ เนี่ยผู้ชมครับไอตัวเล็กนี้ก็คือ
เรียก บราห์มันแล้วตัวเมียได้
บรามันตัวเมียแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแม่บกต่อไป
ใช่ ใช่
เมื่อตัวนี้โตปุ๊บอนาคตมันก็จะทับตัวดีก็จะสวยอีกถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่นี่นี่ชาโลเล่
อืมอ๋อ
เลือด
ชาเล่นี้ กล้ามเนื้อก็มาแล้วเนาะ
ใช่กินนี่กินนี่กินอาหารเหมือนกัน
เนี่ยนะ อ๋อ ตัวนี้ผสมอะไรมาครับตัวนี้
อันนี้ก็ประมาณไง
ผสมตัวหรือผสมหลอด
ผสมตัว
ผสมตัว
ผสมตัวหมดทุกตัวเลยไม่ได้ผสมหลอดหรอก
อ๋อแต่ว่าต่อไปต้องผสมหลอดนะถ้างั้น เพราะว่ามันจะได้พ่อพันธุ์ดีๆ
ใช่ ถ้ามันโตขึ้นมาก็จะเป็นหลอดนะ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีมากเลยผู้ชมครับวัวบ้านๆเนาะแต่ว่าเรามีความคิดที่แตกต่างไปเนาะมันก็ทำให้เรามีวัวที่มีโครงสร้างดีแล้วก็ได้ราคาดีนะผู้ชมครับ
ครับ
คุณนะครับเวลาวัวเราไม่สบายเรามีวิธีการสังเกตไหม
มี
เช่นยังไงครับ
ถ้าลองดูว่าถ้าเป็นท้องเสียก็ ขี้ก็จะไหล
ถ้าท้องเสียขี้จะไหล
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไข้ล่ะ
ถ้า เป็นไข้ก็ดูดูน้ำตาไหลหรือว่าจับตัวดูมันก็รู้
อ๋อถ้าจับตัวมันจะเป็นยังไงครับ
ขนจะฟูพวกบางที
ขนฟู
ครับ ตัวร้อน
อันนี้คือตัวร้อนอันนี้คือเป็นไข้แล้วถ้าถ้าขี้แตกก็คือ
ครับ ครับ ท้องเสีย
ท้องเสีย
ครับ
มีอาการอื่นไหมที่เราสามารถสังเกตได้
เกี่ยวกับโรคเหรอ
ครับผม
ก็ โรคมาตามฤดูกาลไง
อืม
เราก็ดูตามฤดูกาล
ครับผมแล้วเวลาวัวเป็นสัตว์ไม่เป็นสัตว์อะเวลาวัวมันจะเป็นสัตว์พร้อมผสมเรามีวิธีการสังเกตไหม
นี่ไงเรามีตัวผู้อยู่ตัวหนึ่งไว้เป็นตัวเช็คอยู่แล้ว
อ๋อมีตัวผู้ตัวหนึ่ง
นี่ไง
อ๋อตัวนั้นใช่ไหม
นั่นก็นั่นก็ตัวผู้เหมือนกันก็มีเอาไว้เช็คถ้าเป็นสัตว์มาก็เช็คได้
อ๋อ ใครบอกเราครับอย่างนี้
ก็ศึกษาใน YouTube มา
ศึกษาใน YouTube
ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าวัวตัวผู้มันปีนตัวเมียแสดงว่า
เริ่มตัวเมียเริ่มเป็นสัตว์แล้ว
เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
ครับ
อีกสัก เอาความคิดของเราเลยอีกสักกี่ประมาณสักกี่ชั่วโมงถึงได้ผสมได้ครับ
อ๋อถ้าเป็นผสมตัวก็ รอให้ตัวเมียมันนิ่ง
รอให้ตัวเมียนิ่งก่อน
ครับก็แสดงว่าคือตัวผู้ขึ้นได้ก็สบายแล้ว
อ๋อ ครับผมก็คือถ้าถ้าผสมตัวก็คือรอให้ตัวเมียนิ่งก่อนตัวผู้ตัวผู้ถึงจะผสมได้แต่ถ้าผสมเทียมนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพิ่มเตียงว่าตั้งสิบสองชั่วโมงขึ้น
สิบสองชั่วโมงขึ้น
ครับ
โอ้ความรู้แน่นนะผู้ชมครับ
การศึกษาทุกใน YouTube ทุก๋
อ อแสดงว่าต่อไปคนก็จะดู
ทุกยู
YouTube ของคุณนาแล้วนะอ่าโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับก็อยากฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราอะต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็ต้องมีใจรักกับการเลี้ยงวัวแล้วก็ศึกษาวัวว่าจะเอาพันธุ์ไหนมาผสมให้มันมีราคา
อืม
ต้องดูอาหารดูอะไรให้วัวเต็มที่
ครับผม
เพื่อผลตอบแทนที่ดี
อืม อันนี้เป็นอาชีพได้ไหม
เป็นอาชีพได้ครับแต่เลี้ยงเยอะยิ่งได้เลี้ยงเยอะยิ่งได้กำไรเยอะ
ผู้ เลี้ยงเยอะยิ่งได้กำไรเยอะอ๋อ
ใช่ครับก็คิดไว้ว่าแม่พันธุ์มีอยู่สิบตัวก็ต่อไปก็จะขาย ทีละสี่ห้าตัวก็อยู่ได้แล้ว
อืมโอเคครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ